สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู เจาะดูเฉพาะเป็นตัวแจกันนะคะ ดอกไม้จะเป็นแค่ส่วนประกอบนะคะ ตัวแจกันของเราจะทำจากกระดาษรีไซเคิลนะคะ ปั้นมือ แล้วก็ลงสีด้วยมือค่ะ แล้วก็เคลือบอะคริลิกกันน้ำนะคะ ซึ่งเป็นตัวแจกันที่ใช้กระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็มาปั้นนะคะ ส่วนสี paint ต่างๆ นี่ก็คือ paint ด้วยมือนะคะ สีสันก็บางตัวก็ไม่ใช่บางตัว เกือบจะทุกชิ้น จะมีแบบว่าเนี่ย คือทำออกมาแล้วปั้นออกมาแล้วไม่เหมือนกัน คือเราไม่ได้ปั้นแล้วใส่โมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราปั้นแล้วเราขึ้นมือ เราขึ้นงานมือ มันก็จะได้แบบว่าสีมันก็จะ ใบนี้สีเข้มนิดนึง ใบนู้นสีอ่อนนิดนึง อะไรประมาณนี้ บางอันมีชิ้นเดียวทั้งร้านนะคะ ก็เป็นงานแฮนด์เมด เป็นงานชุดใหม่ที่ของทางร้านขวัญรินทำนะคะ เข้าไปดูได้ใน KWANRINS สิงคโปร์นะคะ จะมีทยอยมาให้ดูเรื่อยๆค่ะ